สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคม 2563 ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 21 กันยายนนะคะ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ บางเคสสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวด้วยตัวเองนะคะ ก็ไม่ขออนุญาตนะคะ ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับนะคะ โปรโมชั่นการดูดวงส่วนตัวนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนี้เนาะไม่ ทำโปรโมชั่นนะคะ ลดค่าครู 10% ทั้ง 3 แพ็กเกจเลยนะคะ ก็คือ ทั้งแพ็กเกจแบบพิมพ์ตอบนะคะ 3 คำถาม 5 คำถามนะคะ แล้วก็แพ็กเกจแบบโทรไลน์ 40 นาทีนะคะ ก็ทั้ง 3 แพ็กเกจนี้ลดค่าครู 10% ค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัวกับไมค์นะคะ ก็สามารถแอดไลน์ ID เข้ามานะ สอบถามรายละเอียดค่าครูหรือขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ ก็ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ชาวธาตุดินนะคะ ไมค์เปิดไพ่ให้แล้ว10ใบค่ะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต รวมถึงคำแนะนำ1ใบ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ ใบที่2ค่ะ ได้เป็นไพ่ Judgment ค่ะ และใบที่3เป็นไพ่ Empress นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะ หรืออาจจะคุยกับชาวต่างชาตินะคะ คุยกับชาววันศุกร์นะคะ คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณน่าจะได้ไปพบไปเจอกับคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นได้เจอกันจากการเดินทางนะคะ จากการทำงานนะคะ เป็นไปได้เนาะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ คนคนนี้ค่ะ คุณเจอกับเขานะคะ แล้วก็คุณรู้สึกว่าเหมือนกับเคยเจอกันมาก่อน เหมือนกับพอเราได้เจอเขาอะค่ะ ครั้งแรกเรารู้สึกว่า เอ้ย คนคนนี้เหมือนมันคุ้นหน้าจังเลยเนาะ เหมือนมันแบบว่า เราเคยรู้จักกันมาก่อนไหม เราเคยเจอกันมาก่อนไหม อะไรประมาณเนี้ย มันจะมีความรู้สึกคุ้นเคยคุ้นชินอยู่ตรงนั้นนะคะ เนาะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนเก่าในอดีตชาติก็ได้นะอาจจะเป็นคู่คนรักเก่า ใน อดีตชาติที่ได้วน กลับมาเจอกันมันก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่า รู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตารู้สึกผูกพันรู้สึก เหมือนกับเคยเจอกันเคยรู้จักกันมาก่อน อะไรประมาณเนี้ยมันเหมือนถูกชะตาค่ะเนาะแล้วก็ตัวคุณกับตัวเขานะคะคบกันก็มองถึงอนาคตร่วมกันนะคะมองแบบว่าถึงขั้นกับแต่งงานมีครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคม 2563 นี้นะคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญค่ะใบที่2 10 ดาบและใบที่3เป็นไพ่9ดาบนะคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินด้วยกันเองพฤษภกันย์มังกรนะคะหรืออาจจะคุยกับชาว ธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนี้ไม่รู้สึกว่าตัวคุณจะ มีความเครียดมากๆกับความสัมพันธ์นะคะเนาะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นปัญหาที่ ตั้งแต่คบกันมาค่ะปัญหานี้มันไม่ได้ถูกแก้ไข มันเป็นปัญหาที่ทำให้ตัวคุณและตัวเขา ต้องเจ็บปวดด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะปัญหาที่ว่านี้ตามหน้าไพ่ไม่ได้บอกว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไร แต่มันคือปัญหาที่ ทำให้ความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าอัศวินถือเหรียญค่ะยังถือกันและกันในความสัมพันธ์อยู่ตัวคุณและตัวเขายังคงเป็นคนรักกันอยู่แต่ความสัมพันธ์ในครั้งนี้สังเกตว่าม้ามันไม่ได้ขยับเลยม้ายังยืนอยู่นิ่งๆแสดงว่าความสัมพันธ์ ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมานะคะมันนิ่งมันเงียบมันเฉยมันไม่ถูกพัฒนาไปข้างหน้าค่ะเหมือนอย่างที่ ตัวเราคาดหวังไว้ ตั้งแต่ในอดีต ตามหน้าไพ่นะคะ คือในอดีตคุณคาดหวังคุณมองถึงอนาคตคุณมองถึงแบบว่าอยากจะแต่งงานมีลูกอะไรประมาณนี้สร้างครอบครัวด้วยกันแต่ณปัจจุบันนี้รวมถึง แนวโน้มในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี้ยความสัมพันธ์มันชะงักลงนะคะ แล้วก็มันเลยทำให้ตัวคุณหรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาด้วยเช่นเดียวกันที่ค่อนข้างที่จะเครียดกับความสัมพันธ์คืออยากจะให้มันพัฒนาค่ะกลัวแล้วก็มีความกังวลว่า มันจะไปไม่ถึงเส้นชัย ปัญหาต่างๆ ตั้งแต่คบกันมานะคะ มันเป็นปัญหาเดิมๆ ปัญหาเก่าๆ ไม่ได้ถูกแก้ไข นะคะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณมีความรู้สึกวิตกแล้วก็กังวลในความสัมพันธ์ว่ามันจะไม่คืบหน้า กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะต้องหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ได้เป็นได้เท่านี้อะไรประมาณนี้ค่ะ มีความเครียด มีความกังวล คิดเยอะคิดมาก คิดไปเอง คิดล่วงหน้านะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ให้ระมัดระวังความคิดของตัวเองไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือแนวโน้มเนาะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ มีแนวโน้มที่จะเครียดกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ ให้ระวังสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นนะใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Magician ค่ะ ตรงนี้คือเอาคำนะคะ ไพ่ใบที่2นะคะ ได้เป็นไพ่1ไม้เท้าค่ะ ใบที่3นะคะ ได้เป็นไพ่5ถ้วยค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณอาจจะคุยกับชาววันพุธนะคะ คุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เป็น เขาเรียกว่าเป็น นักบินนะคะ เป็นแพทย์ เป็นหมอ เป็นพยาบาล เป็นคนที่ วิศวกรนะคะ เป็นประกอบอาชีพอะไรประมาณเนี้ย แบบเก่งๆ แบบเขาเรียกว่า เป็นอาชีพที่ต้องใช้ทักษะแล้วก็ความรู้เฉพาะตัวอะไรประมาณนี้ คุยกับใครก็ได้นะคะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาว ราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ถึงตัวคุณจะเครียดจะอะไรก็ตามนะคะ กังวลวิตกกังวลนะคะ แล้วก็ เหมือนกับ ปัญหาต่างๆในอดีตมันเหมือนกับไม่ได้ถูกแก้ไขเนาะ แล้วก็ตัวคุณก็มีโอกาสที่จะ คิดถึงเรื่องราวนะคะ คิดถึงคำพูด คิดถึง สิ่งต่างๆในอดีตที่ผ่านมาทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะคะเนาะ แต่ว่า ในความสัมพันธ์นะคะ ไม่รู้สึกว่าเมื่อไพ่หนึ่งไม้เท้ากับไพ่ The Magician มันเข้ามาอยู่ด้วยกัน คือมันเป็นไพ่หมายเลขหนึ่งทั้งคู่อะค่ะ ไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังได้ไปต่อนะคะ ถ้าหากสำหรับคนที่ ความสัมพันธ์มันแค่หยุดนิ่งนะคะ มันไม่ได้มีเรื่องราวที่ ทะเลาะกันจนต้องแยกทางกันหรือว่าจบกันไปอะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณจะ ถามว่ายังคิดถึงยังถามว่ายังมีความผิดหวังยังมีความเครียดความกังวลในความสัมพันธ์อยู่ไหมมันยังมีอยู่แต่ตัวคุณนะคะเลือกที่จะ เริ่มต้นนะคะอาจจะไม่ใช่การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แต่เป็นการเริ่มต้น ขยับเขยื้อนผลักดันความสัมพันธ์เดิมกับคนคนเดิมให้มันไปข้างหน้า เรื่องราวต่างๆที่ จากในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นคำพูดหรือว่าการกระทำที่ ทำให้ตัวคุณและคู่ของคุณเสียความรู้สึก แก่กันนะคะอาจจะเป็นเรื่องที่ทะเลาะกันเสียความรู้สึกนะคะนะหรืออาจจะเป็นคำพูดที่ทำร้ายความรู้สึกกันอะไรประมาณนี้เสียอกเสียใจผิดหวังอะไรประมาณนี้ค่ะตัวคุณ เลือกที่จะ ปล่อยมันไปนะคะแล้วก็เริ่มต้นใหม่นับหนึ่งกันใหม่นะคะกับคนเดิมนี่แหละกับคนเก่านี่แหละนะ นะคะก็มีเกณฑ์เช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็คือแนวโน้มในอนาคตนะคะ หมายมองว่าถ้าหากว่าคุณสามารถให้อภัยเขาได้เนาะแล้วก็ตัวเขาก็ยังรักคุณและตัวคุณก็ยังรักเขานะคะหมายมองว่าเราลองเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะมันก็ไม่เสียหายอะไรในเมื่อคนทั้งคู่ก็ยังมีความรักให้แก่กันอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ไม่เปิดไพ่คำแนะนำหนึ่งใบนะคะได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบอัศวินถือดาบเข้ามาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ถ้าหากว่ามันมีปัญหาก็ขอให้พูดคุยกันนะคะ แต่ว่าการพูดคุยกันต้องให้ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์นะคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์มีเกณฑ์ที่จะโมโหหงุดหงิดนะคะอารมณ์เสียนะคะอารมณ์ร้อนนะคะเหวี่ยงวีนบ้านบึ้มวิแตกอะไรประมาณนี้นะก็ไม่รู้สึกว่าต้องใจเย็นๆนะคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ จะ มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันแน่นอนแต่ว่า ต้องนะคะใจเย็นๆนะคะมีสตินะคะแล้วก็ต้องพูดคุยกันแบบว่าในช่วงที่ อารมณ์สงบสงบหน่อยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าตัวคุณใจร้อนนะคะแล้วก็ ทะเลาะกันก็มีโอกาสที่จะมีปากมีเสียงนะคะแล้วปัญหานั้นมันจะไม่ถูกแก้ไขอะค่ะมันจะยิ่งทำร้ายความรู้สึกกันไปอีกดังนั้นต้องใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนอย่าหัวร้อนนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้แม่มาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่าครูหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมา แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะเจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ